มาครับ5ดาวไม่มีชื่อนะครับผมคลิปนี้เนี่ยไม่ได้จะมารีวิว5ดาวอะไรหรอกครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะเล่นตัว5ดาวไปแกล้งคนในดาวระเบิดผมไม่รู้นะว่าคลิปเนี่ยผมเคยทำแบบว่าเฮ้ยตัวไม่มีชื่อเนี่ยไปแกล้งคนเนี่ยรอบที่เท่าไหร่แล้วแต่ผมคิดว่าน่าจะทำไม่กี่รอบเองมั้งอ่ะเดี๋ยวจัดไปนะครับผม5ดาวฮีโร่ไม่มีชื่อไปแกล้งคนในดาวระเบิดดูซิว่าใครมันจะหลงยิงเราบ้างนะครับเพราะว่าการที่มันไม่มีชื่อเนี่ยนะครับเวลาที่คนในทีมเราเห็นเนี่ยเขาก็นึกว่าเอ้ยแม่งคนละฝั่งหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นั่นแหละนะครับก็อาจจะเผลอยิงไปนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็เคยเจอแบบนี้นะผมก็ยังเผลอยิงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าคลิปนี้ใครจะเผลอยิงเราบ้างนะครับผมนะฝากกดไลค์กดก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในตัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมก็ไม่ได้จะมารีวิวอะไรตัวเขาหรอกแต่แบบก็เอาโชว์ให้คนดูที่แบบเอ้ยบางคนอยากดู ปืนในคลังในตัวกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าผมก็จะได้หาปืนที่อยากเล่นด้วยนะครับผมอันดับแรกเลยดาบเซเบอร์เนี่ยต้องมีแล้วนะครับ5ดาวไม่มีชื่อตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวคนในเป็นตัวแคนแสงจันทร์นะครับ นะครับก็มีบาเลตมี T7 Basic มีคา98 Battle Pass นะครับมี VSK นะครับมีซองดำมีซองไซก้ามีซองซอมบี้นะครับอย่างที่คุณดูเห็นนั่นแหละนะครับอาจจะเลื่อนเร็วหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะมารีวิวอะไรมันมากหรอกแต่ว่า คือพูดยังไงดีอะ คือผมจะเอาตัวเนี้ยไปแกล้งคุณไงแบบว่าไอ้ตัวไม่มีชื่อเงี้ยมันจะ <laughs> มีใครหลงยิงแล้วบ้างนะครับมันจะมีใครแบบเผลอนะมีใครเผลอบ้างนะครับแบบเอ้ย นึกว่าคนละทีมอะไรเงี้ยยิงเลยนึกว่าฝั่งตรงข้ามนะฮะเดี๋ยวดูกันนะครับว่า ใครจะเป็นผู้ที่นะครับเผลอยิงเราบ้างนะครับอ่ะก็ดูแล้วนะครับจากที่ดูในตัวแล้วเนี่ยก็พูดยังไงดีล่ะ ก็ไม่ต้องเล่นปืนอะไรหรอกนะผมก็ถือT7ไปเล่นเลยละกันนะครับหรืออาจจะถือบาเลตไปบ้างในบางสถานการณ์เนาะอ่ะเดี๋ยวไปหาห้องลุยกันดีกว่าครับผมไปครับมาครับเดี๋ยวดูซิว่าใครมันจะหลงยิงเราบ้างนะผมว่ามันต้องมีบ้างแหละคนในทีมนะโอ้โหฝั่งตรงข้ามเข้ามาเอาว่ะโอ้ยคนเยอะจังว่าห้องนี้แป๊บนึง ตั้งค่าก่อนนะครับตั้งค่าปุ่มแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วจ้า โอ้ยแป๊บนึงความไวเมาส์แป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ my god คือเมื่อกี้นะครับคือผมตั้งค่าหมดแล้วแต่ลืมความไวเมาส์ลืมปรับไงพี่เจ้าของเขาเล่นไว้นะครับก็เลยทำให้ผมแบบหลอนเลยนะเมื่อกี้มีหลอนเลยนะครับ แป๊บนึง มาอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะวิ่งไปยิงศัตรูอย่างเงี้ย ยิงเพื่อนยิง เห็นไหมเห็นไหมคนดูเห็นป่ะ จนได้อะจนได้อะบอกเลยจนได้อะนะจนได้อะ <laughs> เฮ้ยใส่หน้าใส่หน้า โอ้ T77 โอ้ my god T77 โคตรคมเลยครับสุหล่อเฮ้ยคลิปนี้ผมบอกไว้ก่อนนะเว้ยคลิปนี้ผมเอาฮานะครับไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นแบบเฮ้ยยิงจริงจังแบบโอ้ยโชว์5ดาวเทพไม่ใช่นะ บอกไว้ก่อนนะครับใครที่เป็นสายจริงจังเนี่ยก็ ไม่ต้องแบบไอ้นี่นะแบบไม่ต้องซีเรียสมากนะครับเพราะว่าคลิปนี้เอาฮาจริงๆเราจะเล่นตัวไม่มีชื่อมาเดี๋ยวเราไปแกล้งเพื่อนกัน เอาหลุดมาไงเนี่ยเอา เอ้ยยิงยิง ยิงยิง โอ้โห หลงหลายคนเลยว่ะหลงหลายคนเลยว่ะโอ้โห แกล้งด่าระเบิดนี่มันดีกว่าเฮ้ย ปาระเบิดไป โอ้โหงานเข้าแล้วคนดู โอ้โหโดนข้างหน้าหลังเลยป่ะอ๋อข้างหน้า โอ้โหแต่มุมมันไม่ได้โอ้ยมีโยนปืนด้วยมีโยนปืนด้วยอยากเล่นบาเลตว่ะ <laughs> ด่านนี้นี่ต้องวิ่งขึ้นวายบนนะแล้วก็เล่น sniper นะผมบอกเลยแบบ แน่นอนนะครับ ยิงยิงยิงเอาไม่สนใจแล้วว่าเอาไม่ <laughs> ยิงยิง เอาเลยนะ เอ้ยติดแล้วปะอ๋อติดเพื่อน ยิงกดเพื่อนยิงกด เออนะนะ <laughs> ตกใจ ขนาดก็จะมีหลงมายิงเราเลยก็ดูคิดเดียวดิ จริง แป๊บนึงนะ โอ้เกือบแย่ แย่แล้วล่ะ เอาหมดแล้วเหรอ กูแล้วครับสุหล่อกูแล้ว กูแล้วครับเรียบร้อยครับผม อยากเปลี่ยนปืนเล่นป่ะมีปืนอะไรบ้าง อันนี้เอาอาร์เคบาร์ไปเล่นหน่อยดิ <laughs> ไปส่องข้างบนไปส่องข้างบนไป ไปส่องเล่นข้างบนก่อนไปยืนยิงเนียนๆก่อนนะครับแล้วก็วิ่งมายิงคนในทีมเนี่ย โอ้ my god กูไม่ได้ใส่ฉายามาเหรอนี่ ไม่ได้ใส่ฉายาคุมมาเหรอ ก็ใส่นี่มาแต่จะใส่ เฮ้ยเดี๋ยว
Bomb has been planted.
<laughs> มึงเผยยิงเลย
Double kill.
ขอแนบเหล่านะครับ
Headshot.
โอ้ my god ยิงไม่โดนหัวโอ้จบ no name เขาบอก no name อ่ะเขาไปถึงเราหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่มีชื่อไงเราก็ no name ไงno name no name no name no name
Mission fail.
นะ no name กลายเป็น no name เนี่ยเราก็ no name อยู่แล้วไงเราก็ไม่มีชื่ออยู่แล้วโอ้ย เบียดเพื่อนพอดีเมื่อกี้เบียดเพื่อนพอดี อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเด้อ เฮ้ยเพื่อนถอย ถอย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 
Headshot.
เมื่อกี้เหมือนว่าเพื่อนเราโดนแล้วนะ เฮ้ย อันนึงเรียบร้อยโอ้โหเพื่อนเราก็เก่งเก่งเนาะไม่ทันได้ไปแกล้งคนในทีมเลยมันต้องคือแผนของผมผมจะบอกมาละคือเริ่มเกมใช่ปะเราก็ไปเล่นไปยิงอะไรปกติก่อนนะพอแป๊บหนึ่งนะเราก็วิ่งไปยิงเพื่อนๆไปนั่นแหละมันถึงจะทำให้แบบ
Headshot.
ว่านั่นแหละแกล้งได้เนียนนะครับแกล้งได้เนียนเนียนแน่นอนนะครับผม ว้า เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนไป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 ไม่สนไม่สนจะแพ้จะนะกูไม่สนกูสนแค่กูจะแก้คนในทีม ไปครับมาดู ต้องหันมาบอกต้องหันมาบอกเฮ้ยเขาว่าผมว่าเขาชินกันแล้วมั้งคุณดูผมว่าเขารู้กันหมดแล้วว่ะ เสียดายว่ะ อะไรนะอะไรนะ
Bomb has been planted.
สวยเพื่อนนำดีเหลาได้เลยเนี่ยตัวเดียวเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย เฮ้ย โหกู้ได้เลยนะ
Chain headshot.
วู้ เฮ้ยจ้าจีเรา
Bomb defused.
เอ้ยโอ้รัวใหญ่เลยแหมรัวจุดปาระเบิดนะโอ้โหจุดเขาเรียกว่ารัวบอมเนี่ยรัวบอมเนี่ยเลยนะเมื่อกี้นะแหม ยิงให้เขาหมั่นไส้หรือเปล่า nice <laughs> nice <laughs> อันเมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามที่เป็นหัวห้องเขาเตะหรือว่า ฝั่งเดียวกับผมที่เป็นหัวห้องเขาเตะกูวะ เขาเตะกูเรื่องอะไรเนี่ย ถ้าเป็นฝั่งเดียวกันอะไรเนี่ยผมอยู่กับคุณนะเนี่ย <laughs> สงสัยจะโดนเกลียนสงสัยจะโดนเกลียนครับผมเดี๋ยวเราไปแกล้งคนในทีมกันต่อนะครับรอบนี้เนี่ยผมอยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับบอกเลยว่าเป็นแคนนะครับที่เข้ามาแกล้งฝั่งที่มีเป็นแคนนี่ไม่ใช่อะไรนะแบบว่ามันจะทำให้แบบ นี่ เอ้ยยิงเอ้ยยิงเอ้ยยิง เฮ้ยอันนี้แกล้งหรือจริงจังหรือยังไง เฮ้ยเฮ้ย นายทำให้เราสงสัยนะตอนนี้รู้เปล่า แล้วเราสงสัยแล้วเนี่ยแม่ ไปเดี๋ยวเราไปแกล้งคนในทีมกันต่อครับ นายทำให้เราสงสัยว่าเมื่อกี้นายไม่รู้จริงหรือว่ายังไงเอาเรียบร้อยครับเพื่อนแตกหนึ่งครับ ยิงเหรอยิงเหรอ <laughs> คนในทีมไม่แต่คนยิงเรานะ ไหวป่ะเพื่อน มาอยู่แล้วนะด้า วัดกูติดล่องมันกูติดรู ยิงโดนหน่อยนะหน่อยนึง ที่ผายละเอลุด ปล่อยเอลุดไปเลยก็ดูเย้ เราก็ไปยิงเพื่อนแป๊บนึง เพื่อนไม่สนเลย <laughs> เอาหันเอา เพื่อนไม่สนเลย รู้ไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งตรงข้ามนี่คุณล่วงไปนานแล้วต้องระวังระมัดระวังข้างหลังกันหน่อย เนี่ยมันทำให้รู้เลยว่าเนี่ยเขาไม่ระวังหลังกันเลยนะครับเวลาเล่นเอาระเบิดเนี่ยต้องระวังหลังกันเป็นพิเศษนะครับผมไม่งั้นคุณจะโดนข้าวหลังนั่นเอง ชอบอ่ะชอบก็ดูชอบอ่ะชอบอ่ะ โคตรปั่นเลยจริงๆ มา เพื่อนโดนละเพื่อนเริ่มโดนแล้วก็ดูครับ
Bomb has been planted.
โอ้พินเด็ดโอ้เรียบร้อย จบเลยแหกตัวหัวแตกกันเลยทีเดียวนะครับจังหวะนี้ โอ้โหยอมปืนพี่แกเลยว่าปืนนี้ พอดีผม ใส่ฉายาคุมสามมาไงผมเลยคุมไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับผมนี่มันต้องเล่นคุมสี่นะสำหรับผมมาถ้าเล่นปืนเนี่ยต้องคุมสี่เท่านั้นเว้ย จริง มันจะยิงดีมากเลย ไปครับล่วงครับเก็บซากเพื่อนครับผมเก็บซากเพื่อน ว่าแล้วเชียวตรงนี้ต้องมี ว่าตรงนี้ต้องมีหลุดแน่นอนนะครับ ประตูอยู่ไหนวะหาตั้งนาน ไป เดี๋ยวทำฟอร์มไปยิงเพื่อนนี่ทำฟอร์มไปยิงเพื่อนหน่อยดิ <laughs> เพื่อนไม่สนใจเลยวะ เพื่อนจำสีตัวละครได้นะจริงๆถ้าจำ ถ้าพูดถึงอ่ะจริงๆอ่ะการที่แบบ
Has been planted.
เขาไม่ แบบหลงยิงเราเพราะว่า
Headshot.
คือพูดไงดีสีตัวละครนะครับสีชุดมันเดี๋ยวนะ นี่ไงนี่ตลกอ๋อสุหล่อตลกอ๋อ เดี๋ยวรู้เลย <laughs> อันนี้เขาน่าจะรู้ว่ะ
Bomb defused.
<laughs> อันนี้เขาน่าจะรู้อยู่แล้วแบบไม่เหลือใครแล้วฝั่งแดงอะไรเงี้ยจริงๆนี่คือกดแท็บดูก็รู้เลยว่าแบบเฮ้ยฝั่งตรงข้ามหมดเลยเขาก็ต้องแบบ ไม่คิดว่าศัตรูเหลือแน่นอนนะครับเขาก็เลยแบบ ว่าไงดีมันเล่นกับผมเฉยๆอะเมื่อกี้ ตรงนี้ <laughs> สวยเพื่อนทำดีเยี่ยมยิงลุย อ้าว มาสองก็โดนดีครับอย่างเงี้ยมาสองไปดีครับผมเอชอตยูโดเอ้ย ฉันไม่ไหวกับฝั่งตรงข้ามแล้วนะ ฉันว่าพวกนายต้องโดนจัดการได้แล้วล่ะนะได้เวลาที่ฉันจะต้องจัดการพวกนายให้สิ้นซาก มาเพื่อเราจะได้ไปเล่นห้องต่อไปนะครับก็ดู นี่ headshot you know นะครับดูหล่อ เดี๋ยวนะเพื่อนเพื่อนดูตรงไหนวะ ล่วงดิมาอย่างงี้ก็ล่วงเดี๋ยว อ๋อเพื่อนแตกตรงนี้นะครับ โอ้โหนิดเดียวเอง เหมือนโผล่จากกระสุนเลยแป๊บนึงถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อันนี้น่าจะดี ไปยังไม่โดน อยู่ข้างหน้าแหละนั่นไง อะไรอะไรจะรอกับปืนนี้เหรอสุหล่อ ไม่ได้หรอกสุหล่อ ปืนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้ไม่กูด กูยิงไม่โดนสักนัดเลย โอ้โหซัดกำแพงสุดๆเรียบร้อยครับผม
Win.
เมื่อกี้ครับ XM7 ครับผมซัดกำแพงครับ <sighs> เหนื่อยใจกับตัวเองอ้อลืมใส่ฉายา ไม่ได้ใส่ฉายาควบคุมแรงถีบเลยนะเนี่ย <laughs> เล่นกลตั้งนาน ลืมเลยโอ้โห ว่าอยู่มันไม่ลั่นโบลั่นโบเลยนะเมื่อกี้ก็ไม่ได้ใส่ฉายาปืนกลมันก็ทำให้ผมเนี่ยเล่นยากนิดหน่อยนะ <laughs> นิดหน่อยด้วย ครับ
Let's move out.
เรียนต่อครับ เดี๋ยวนี้มันจะมีคน หลงยิงแล้ว <laughs> นี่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 วิ่งมาตรงนี้ปึ๊บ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  <laughs> อะไรเพื่อนเราเอง <laughs> ไปไป พาหลอนไม่ พาหลอนไม่มีเชื่อ กูหลอน เฮ้ยเพื่อน กูเล่นไม่ได้แล้วนะ อ้าวค้าง what หมดคู่เอ้ยแม็กคู่กูหมดเลย ไอ้ตลกว่ะไอ้ตลกจริงแต่ไม่มีแรงขำนะเนี่ยไม่ โอ้ยตลกจริง ไม่เอา เออ เฮ้ยบางคนไม่หลงแล้วเขารู้เนี่ย จริงเขารู้แล้ว อ้าวมีเพื่อนโดนยิงตรงไหนวะเนี่ย เออ <laughs> สำเร็จมาแล้วสำเร็จ อันนี้รู้สึกถึงความสำเร็จจริงๆนะครับ <laughs> เฮ้ยกูชอบอ่ะ <laughs> แม็กคู่กูหมดเลย <laughs> โอเคครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมหวังว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หวังว่าจะชอบกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.